สบาสดีพ,พ่อแป่พี่น้องสุขูสุขนสุมองสุบอนพอๆกับแม่จีนี่คือเกาคือเริ่มพี่น้องเอ,อ๋ยมันนี่แม่จีนี่สิผ้าพีน่น้องมาเห็ดกินมันนี้พี่น้องเขาขั้วมันนี้นะแม่จีนี่เสิเห็ดพัดพัดพัดหมูสามสันพี่น้องอันนี้คือหมูสามสันพี่น้องแม่จีนี่ใส่พริกหวานนำพี่น้องอันนี้พริกแกงหัวละพาล้วก็รนี่คือโนมัพี่น้อง นเนี่ยนี่10พาสเซโนไมเครื่องปรุงเขากับบะหมี่ยังหลายน้ำปลาอันนี้ก็รสด,ดีพี่น้องน้ำตาลผงหนัวผงหนัวก็ดื่นเล้วก็ใส่น้ำมันพี่น้องเอยใส่น้ำมันลงไปตามรวยเพชรพี่น้องเอย อย่างนี้มเมจินี่ใส่หมูพี่น้องปรุงเครื่องหมดีพี่น้องเป็นนัวน้ำตาลแล้วก็รสด,ดีพี่น้องใส่น้ำปลาลงไปหอมเด้พี่น้องเอ้ย ใส่หน่อไม้พี่น้องเอ้ยตามด้วยหน่อไม้หอมเดิพี่น้องเอ้ยหอมหอมนอกจากเมจนินี่ใส่หน่อไม้ไปไแล้วเมจินี่ก็ใส่พริกหวานพี่น้องหอมหอมพี่น้อง หลังจากนี้เมย์จีนี่ถึงใส่หัวละผาพี่น้องหัวละผ้าเก็บจากสวนได้นี่นะธรรมศาสตร์พี่น้องเลยโอแกนนี่หลังจากเมจินี่ใส่ทักบัวละผ้าไปเลยพี่น้องมเมจินี่ก็สีมอดไฟาไปเลยนะ้อมเสือพี่น้องเลย หอมหอมพี่น้องถือว่าเสร็จเดี่ยวเดี่ยวลอยพี่น้องพร้อมเสิร์ฟวันนี้นะเ <c oughs> ป็นจังได้พี่น้องที่สันหน้าตาเป็นตาแซ็บยีบอมากินข้าวแรกนะเมจินี่เด้อเบิร์สุขสุกันเด้อพี่น้องเด้อพัดหมูสามสันใส่หน่อไม้พี่น้องเอลยใส่พริกแกงพี่น้องสบแซ่บน้องกันพี่น้องโอเคเมจินี่สิไปกินก่อนวันนี้นะบาย